น้องก้าทำเองเลยน้องก้าทำเอง
อืมก็เก่ง
ทำเอง นี่อย่างลบอะไร
พอ
ลบออกมาเลยมั้ย
เป็น บอกอย่างนี้
เดี๋ยวไปหยิบยางลบให้นะ อันนี้ไงยางลบอยู่นี่ค่ะ
แม่ค่ะ แม่
ครับ
แม่ ดูตรงนี้สิ
น้องก้าทำการบ้านเด็กเก้า สวยไหมหรือว่าสวยไหม
ช่วยเหรอ
สวยไหมต้องลบไหม
ช่วย
สวยอย่างลบอ่ะเดี๋ยวว่ายังไม่สวยตัวนี้ไงค่ะ
แม่ค่ะ
ครับ
เราที่ยังหยิกเราที่ยังหยิกหนึ่ง แล้วก็จะไปเอาซี่
เดี๋ยวในหนังก่อนหนังก่อนซี่นะ
ใช่ไหม อุ้ย ซี่ น้องนั่นแหละ
เอาไปยิบเลยไปยิบเลย มันต้องระบายสีกันนะลูกยิบสีมาเลยค่ะ
แม่
เอาสีลงมาเลยลูกเอาสีลงมาเลยค่ะ อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอามาเลยครับไปเลยทำเลย อืม ไปเลยไปเลย เอาทำเลย ทำเลยครับเอาสิ แต่เหมือนโตก็ได้ลูก
แม่โอน
เหมือนโตได้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่มาชุมเมย์กับน้องก้านะคะวันนี้น้องก้ากลับจากโรงเรียนค่ะน้องก้าทำการบ้าน มาดูอ่ะ น้องก้าทำการบ้านครับทักทายกันได้นะคะ วันนี้เมย์มาไล่กับน้องก้าน้องก้าทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะพิมพ์มาทักทายได้นะคะน้องก้าทำการบ้านวันนี้น้องก้าทำเลขเก้าค่ะ
เด็ก
น้องก้าทำเลขเก้าครับอ่ะน้องก้าอ่ะ
เราก็ต้อง
อืมเอาใส่สี่ก่อนใส่สี่ก่อน
เซ็กซี่เด็กบอก
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะน้องก้าทำการบ้านค่ะวันนี้น้องก้าทำการบ้าน เอ่อพิมพ์มาทักทายได้นะคะ พิมพ์มาทักทายได้นะวันนี้แม่ไล่กับน้องก้าค่ะ สวัสดีค่ะพิมพ์มาทักทายได้นะคะกดไลค์ให้ด้วยนะ ใครที่เข้ามาเร็วกดไลค์ให้เมย์กับน้องก้าด้วยนะคะกดติดตามเราสองคนด้วยนะ วันนี้เมย์มาไล่กับน้องก้าค่ะ มาไล่น้องก้าทำการบ้าน สวัสดีค่ะพิมพ์มาทักทายได้นะ พิมพ์มาทักทายได้นะคะ น้องก้าทำได้หรือซี่มันจับไม่ได้ไหม
ไม่ทำไม่ได้
ทำได้ไหมคะ เข้ามาเร็วกดไล่ด้วยนะคะเข้ามาเร็วกดไล่ด้วยนะคะน้องก้ามานั่งนี่มาเร็วนั่งนี่มาเร็วทำทำที่ตรงนี้มาเลยยับมาเร็วยับมาเร็ว มาเร็วบอกผีผีแต่น้องก้าทำการบ้านครับ
อืม
น้องก้าทำการบ้านครับวะลูก นู่นเลยเลยกล้องอยู่กล้องนู่นเลยผีก็แล้ว
อืม โอ้ย ผีหนูนะ
แล้วก็ นั่นอยู่ในกล้องนั่นนะนะผีครับน้องก้ามาทำการบ้านครับ
ผีอะไรคะ
ไม่รู้ก็ยังไม่พิมพ์มาที่ครับน้องก้าทำการบ้านครับวะลูก
ทำนกก็ทำการบ้านน่ะ อ่าต้องอ่าต้องเอามา
สวัสดีค่ะวันนี้เมย์กับน้องก้ามาไลฟ์สดนะคะวันนี้น้องก้าทำการบ้านค่ะ
โอ้ยได้ทำ
น้องก้ากำลังทำการบ้านวันนี้เมย์กับน้องก้าทำการน้องก้ากลับจากโรงเรียนน้องก้ามาทำการบ้านค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะคนที่เข้ามาเร็วกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะยี่สิบห้าคนค่ะวันนี้เมย์กับโน้ตก็มาไลฟ์สดค่ะทำการบ้านค่ะ เมย์กับโน้ตก็มาไลฟ์สดทำการบ้านนะคะโน้ตก็ทำการบ้านโน้ตก็กลับจากโรงเรียนเลยวันนี้ทำการบ้านค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เบกได้
สวัสดีค่ะทักทายค่ะ
ด้วยนะ ต้องต้องพิมพ์ได้ด้วยนะ
กดไลค์ให้ด้วยนะคะกดนะ
ก็ได้ด้วย
กดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีค่ะสามสิบเอ็ดคนค่ะวันนี้เมย์มาไล่กับน้องก้าน้องก้าทำการบ้านนะ เมย์กับน้องก้าค่ะเมย์อุ่นและก็น้องก้านะคะวันนี้น้องก้ากลับจากโรงเรียน
อืม
เมย์ไปรับน้องก้ามาจากโรงเรียนซึ่งการชวนน้องก้ามา ทำน้องก้าชวนเมย์ทำการบ้านเข้ามาเร็วกดไลค์ด้วยนะคะ อยู่อนุบาลครับน้องเพิ่งได้สี่ขวบเลยค่ะอยู่อนุบาลค่ะ อยู่อนุบาลค่ะคนที่เข้ามาเร็วกดไลค์ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยนะ เมย์ไล่ส่งคนนอดก้านะคะวันนี้ค่ะ ค่ะน้องอยู่อนุบาลค่ะน้องเพิ่งสี่ขวบเองครับ กดไลค์ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็ว่าแต่กดไลค์ด้วยครับเดี๋ยวน้องเลยตีกล้องเลยกดไลค์ด้วยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อะ
อันมันไม่ได้ค่ะเพราะมันยาวลูกมันยาวเอาหน่อยไปเอาที่ไร เอาเขียนเลขเก้าไว้สักก่อนเขียนเลขเก้าไว้สักก่อน มันยาวหรือมันยาวกว่ากลองหินโซ่นี่ไม่ใช่ไง เออได้ไหมคะ เออได้ไหมเอาปิด มันปิดไม่ได้ปิดได้ไหมปิดได้โอเค อืม สวัสดีค่ะสามสิบสี่คนค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาเร็วกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้แม่ไล่กับนอดก้าค่ะไล่ในบ้านนะคะวันนี้ไม่ได้ไล่ในสวนทุเรียนนะ ไล่ในบ้านค่ะวันนี้มาทำการบ้านกันค่ะ วันนี้มาทำการบ้านกันนะคะ
เฮ้ยไม่ช่วย
ในส่วนเรากับยางลบเลยค่ะตัวยางลบเลยเอามาทำไมลูกมาทำไมครับ
อื
น้องก้าอยู่ไหนอยู่ไหนไม่ได้ลูกมาเอาหนัง
ม
เอาเลยครับหนังเลยหนังเลยหนังเลยน้องก้าทำได้น้องก้าเก่ง เลยครับ บายบายปีปีก่อนปีปีมาดูยี่สิบเจ็ดคนบายบายครับ
บายบาย
น้องก้าทำการบ้านครับ
แล้วก็ทำการบ้านครับ
วันนี้ทำเลขเก้า
มีทำเลกาทางอีกกัน
ตึงตรงระบายสีกันระบายสีก่อนมั้ยระบายสีก่อนอ่ะ
นอกจากดอยดินโซ่
โอเคเขียนเลขเก้าก่อนครับเขียนเลขเก้าก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะมาเดี๋ยวกดไลค์ด้วยนะคะกดไลค์ใครที่ไม่ติดตามที่กดติดตามให้เมย์กับน้องก้าด้วยนะคะ ให้เมย์กับน้องก้าด้วยนะคะ
แม่กินข้าวมั้ง
อ๋อค่ะน้องหนูสามขวบครึ่งส่วนหนูอยู่ปหกค่ะอันนี้สี่ขวบแล้วค่ะน้อง อันนี้สี่ขวบแล้วค่ะ
แม่ก็ได้ใส่ไหม
สวยครับ ทำโต๊ะเลยลูกทำโต๊ะเลยค่ะ
คนคนนี้เด็กอะไรอ่ะ
อันนี้เลขเก้าพี่เลยค่ะ
ตรงนี้ ตรงนู้นตรงนู้นนี่
ไอ้ลูกกับเลขเป็ดเลยข้างในนี่เลขเป็ดนี่
ทางนี้เด็ก
เลขเป็ด
เด็ก
อืมอันนี้เลขเก้า
เด็กสบาย ทางนี้เด็กเก้าแม่ครับแต่ แม่ เราทำไม่ได้อ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้น้องก้ากับน้องก้ามาทำการบ้านนะทำการบ้านกับเมย์ค่ะ อืมเข้ามาเร็วกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไปเลยครับ อุ้ยเก่งมากเลยครับสวยจังเลยสวยมากเลย
เอ๊ แม่กันเลยจ้า
ครับต้องไม่ผีก็เข้ามาแล้ว
มุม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 ยยยย
คุณสายป่านค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะไม่สั่งของอะไรเลยค่ะไม่สั่งอะไรเลยครับ ไม่มีของเถื่อนค่ะเราไม่ทำงานผิดกฎหมายค่ะเราทำงานถูกกฎหมายค่ะไม่มีพัสดุได้ค่ะ ไม่มีค่ะเราไม่ได้สั่งของค่ะเราไม่เคยสั่ง F เราไม่ F ของทางนั้นค่ะคุณสายป่านครับไม่มีการ F ของไม่สั่งของค่ะถ้าจะซื้อจะซื้อตามร้านค้านะคะไม่มีแล้วก็ไม่ทำงานผิดกฎหมายค่ะ ทำถูกกฎหมายค่ะ เพราะเราอาชีพชาวสวนไม่ได้สั่งอะไรมานะคะคุณสายป่านเข้าใจผิดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะราชาแห่งคำคมทักทายค่ะสวัสดีค่ะทุกคน เมย์กับนอก้ามามาไล่สดวันนี้นอก้าทำทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้เราส่งคนเมย์ลูกด้วยนะ นี่เมย์อุ่นกับนอก้าค่ะ
อ้าว
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเลยครับสวัสดีครับ
บายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับนอก้าครับ
สวัสดีครับครับ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ
กดติดตามให้ด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ
โอเคข้อเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับมันกล้าทำตัวมันกล้าทำตัว
แม่กันด้วย
ไปทำตัวเลย
แม่ทำแม่ก็เลยน้องไม่สอบ
ทำได้ โอเค เออเราไม่ชอบเราไม่ชอบไปไลฟ์สด
แม่ก็ ไม่ทำอะไรสัก
โอเคได้พีพีเมลาไปก่อนนะน้องก้าไม่ชอบไปไลฟ์สดครับ สวัสดีค่ะตักทายค่ะ
โอเค
ตักทายทุกคนค่ะ เออสวัสดีนะคะ แม่ไปโกนนะหนูก็ไม่ชอบอะไรสดค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมค่ะ บ๊ายบาย โอเคเดี๋ยวแม่ไปท่าน